พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคนไปทำเมนูแสนอร่อย อย่างเมนูกระเพาะปลาเอาไว้ทานกันนะคะ ก่อนอื่นก็ไปเก็บไข่ไก่และไข่นกกระทา ในเล้าเป็ดเล้าไก่ของบ้านพรผู้สร้างกันก่อนดีกว่าค่ะ น้องไก่ของบ้านพรผู้สร้างถูกเลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์ไร้สาร ด้วยอาหารธรรมชาติ และยังมีพื้นที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นกัน จนกลายเป็นไก่อารมณ์ดีที่ออกไข่อันอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ให้กับพวกเราได้ทานกันค่ะ ไก่ที่เราเลี้ยงเองแบบนี้สามารถเก็บไข่ได้ทุกวันเลยนะคะ จะเอาไปทำไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ดาว หรือเอาไปทำเมนูไข่อื่นๆ ก็อร่อยและสารอาหารครบถ้วนเลยค่ะ ออกจากเล้าไก่อารมณ์ดีเราไปต่อกันกับเล้านกกระทากันนะคะ ที่เล้านกกระทามีนกกระทาอยู่ประมาณ 50-60 ตัวเลยค่ะ ซึ่งน้องนกกระทาก็ออกไข่ให้ทานทุกวันเหมือนไก่เลยนะคะ ไข่ของนกกระทาถึงแม้จะมีขนาดเล็ก แต่ก็อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ มีโปรตีนสูง แถมยังมีวิตามินด้วยค่ะ เก็บไข่เท่าที่เราต้องการ และเอาไปเข้าครัวกันดีกว่านะคะ ไข่นกกระทาสวยๆแบบนี้ เอาไปต้มอร่อยมากๆเลยละค่ะ สำหรับเมนูกระเพาะปลา นอกจากไข่แล้วก็ยังมีผักที่เราต้องไปเก็บในสวนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางเพื่อไปเก็บต้นหอมกันค่ะ ต้นหอมที่ปลูกไว้ตอนนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เราจะถอนไปทั้งต้นเลยค่ะ ต้นหอมเป็นพืชสวนครัวที่อยู่ในวงเดียวกันกับหอมใหญ่กระเทียมและกุ้ยช่ายนะคะ มีกลิ่นและรสชาติที่เฉพาะตัว นิยมนำมาใส่ในอาหารหลากหลายประเภทเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเอาเข้าบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย อ้อแล้วนอกจากต้นหอมเราก็ควรจะมีผักชีและขึ้นช่ายด้วยนะคะ เก็บมาเท่าที่ต้องการแล้วเอามาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหน่อไม้ที่เราไปขุดมาจากกอไผ่หลังบ้านกันด้วยนะคะนำมาต้มให้สุก แล้วนำมาหั่นให้เป็นเส้นๆกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ วิธีการหั่นก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่สไลด์ออกมาเป็นแผ่นๆ จากนั้นก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ได้หน่อไม้แล้วเราไปแช่เห็ดกันต่อนะคะ อันนี้คือเห็ดหูหนูขาวค่ะนำไปแช่น้ำให้พองตัวนะคะ ใช้เวลาแช่ค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ ดังนั้นระหว่างรอเราก็จะมาแช่กระเพาะปลาไปพลางๆนะคะ นอกจากกระเพาะปลาและเห็ดขาวแล้วเราก็จะต้องแช่เห็ดหอมด้วยค่ะนำเห็ดหอมแห้งมาใส่น้ำแช่ได้เลยนะคะ และระหว่างรอให้ของแห้งต่างๆอิ่มน้ำเราก็จะนำไข่มาต้มค่ะ ค่อยๆใส่ไข่ลงไปในหม้อให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทั้งไข่ไก่และไข่นกกระทาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาตั้งไฟนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 20-25 นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ เมื่อเราต้มไข่เสร็จแล้วเราก็จะนำมาถ่ายน้ำและนำน้ำเย็นมาใส่ จากนั้นก็มาลอกเปลือกไข่กันนะคะ ลอกไข่ออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับไข่ใหม่ที่เราเพิ่งเก็บมาจากในเล้า แนะนำให้นำไปตากแดดก่อนสักประมาณ 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ไข่ของเราล่อนออกมาจากเปลือกดีๆค่ะ ปอกเปลือกไข่เสร็จแล้วเรามาหั่นเห็ด และกระเพาะปลาที่แช่น้ำเอาไว้กันบ้างดีกว่านะคะ นำของที่แช่น้ำเอาไว้มาล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 น้ำ จากนั้นเราก็จะล้างน้ำผ่านอีก1ครั้งค่ะ ล้างเห็ดหอมจนเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นกันนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ในภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ หั่นเห็ดหอมเสร็จแล้วเรามาทำเห็ดขาวกันบ้างดีกว่า สำหรับเห็ดขาวเราก็จะล้างทำความสะอาดและบีบน้ำออกเหมือนกันนะคะ ล้างประมาณ 2-3 น้ำ เอาให้สะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำผ่านอีก1ครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะฉีกหรือหั่นตามสะดวกได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ในส่วนของสีขาวๆนะคะ ในส่วนที่เป็นสีเหลืองตรงกลางจะค่อนข้างแข็ง ดังนั้นเราก็จะเอาออกไปค่ะ หลังจากที่เราจัดการกับเห็ดขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำกระเพาะปลาที่แช่น้ำเอาไว้มาล้างทำความสะอาดเหมือนเดิม ประมาณ 2-3 น้ำ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆค่ะ ของแห้งที่เราแช่น้ำเอาไว้ก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ได้เวลานำผักชีและขึ้นช่ายมาซอยกันแล้วค่ะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปพักเอาไว้ภายในภาชนะค่ะ ในส่วนของรากผักชี เราจะทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพื่อนำไปเป็นเครื่องของกระเพาะปลานะคะ ค่อยๆล้างทำความสะอาดจนเสร็จเรียบร้อยดี แล้วมาเริ่มทำเครื่องกันเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปในครก จากนั้นก็ตำให้ละเอียด เมื่อได้ที่แล้วก็นำรากผักชีที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย มาใส่ลงไปในครกค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆลงมาหน่อย จากนั้นก็ตำให้เข้ากันได้เลยค่ะ นอกจากรากผักชีแล้วก็จะต้องใส่กระเทียมด้วยนะคะ ใส่ตำลงไปให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ภายในภาชนะนะคะ เตรียมเอาไปทำกระเพาะปลากันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการลวกเส้นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำเส้นหมี่มาใส่ในผ้าขาวบาง ค่อยๆลวกไปเรื่อยๆจนได้ที่ จากนั้นก็ยกขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ในส่วนของกระเพาะปลาเราจะใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ เครื่องที่ว่านั่นก็คือ รากผักชี กระเทียมและพริกไทยที่เราตำเมื่อครู่นะคะ ใส่ในส่วนของหน่อไม้ลงไปต้ม ตามด้วยไก่ที่เราหั่นเอาไว้ ปรุงรสและสีด้วยซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายแดง เกลือ และซอสปรุงรสค่ะ คนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยนะคะ สามารถปรับเพิ่มส่วนผสมต่างๆ เพื่อให้ได้รสชาติที่ถูกใจได้ค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมที่หั่นเอาไว้ลงไป ตามด้วยเห็ดขาว และกระเพาะปลาที่หั่นเอาไว้ ใส่ลงไปในหม้อแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมันที่ผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วมาเทใส่ลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือดนะคะ จะทำให้น้ำกระเพาะปลาของเรามีความข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาเราก็จะใส่เส้นลงไปในภาชนะ ตามด้วยกระเพาะปลาที่เราเคี่ยวเอาไว้ ตกแต่งด้วยไข่ ทั้งไข่ไก่และไข่นกกระทา เพิ่มความสวยงามอีก ด้วยผักชีและต้นหอมซอย เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะอร่อยกับกระเพาะปลาของเราแล้วล่ะค่ะ เมื่อถึงเวลาทานเราก็จะมาตักใส่ภาชนะเอาไปทานกันนะคะ พวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ เวลาทำอาหารเราก็จะทำกันเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อให้เพียงพอกับคนในครอบครัว และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตของชุมชนบ้านพรผู้สร้างเราค่ะ กระเพาะปลาที่ทำในวันนี้ รสชาติดีเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบกันมากๆเลยละค่ะ แถมกัน 2-3 รอบเลยนะคะ ใครชอบกระเพาะปลาเหมือนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ วันนี้ขอลาทุกๆคนไปพร้อมกับบรรยากาศการทานกระเพาะปลาของบ้านพรผู้สร้างเรานะคะ ให้น้องๆออกมายืนยันกันเองเลยดีกว่าค่ะ ว่ากระเพาะปลาของบ้านพรผู้สร้างอร่อยแค่ไหน ไปชมกันเลย ทุกเมนูของบ้านพรผู้สร้าง พวกเราทำกันเอง ทานกันเอง ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นในเรื่องของปริมาณการปรุง จึงเป็นไปตามความชำนาญของแม่ครัวค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ